สวัสดีครับเพื่อนๆคนพลคนอีสานครับ คลิปนี้เราจะมาดูครับของขวัญชิ้นแรกจาก Fc ส่งมาให้นะครับ นี่นะครับ จากพี่พรพระคือ Channel นะครับ ส่งมานะครับผู้รับอำพลนาคนวลนะครับเบอร์โทรถูกเซ็นเซอร์ไว้นะครับ เลขที่หกสิบเอ็ดหมู่ห้านะครับบ้านวังไม้แดงนะครับตำบลท่าไม้อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ สังกะสีสองชิ้นไม้สุดท้ายอะไรไม่รู้นะครับส่งจากบริษัทแฟลตนะครับ วิดีโอขณะเปิดกล่องอ๋อเขาบอกให้ถ่ายวิดีโอขณะเปิดกล่อง ขอบคุณนะครับกล่องนะครับกล่องขอบคุณนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะเอากันไกล เงียบๆนะครับ เปิดกันเลย มาดูกันครับเพื่อนๆ ฝากช่องพรพระคือ Channel ด้วยนะครับ อ่าเป็นช่องของพี่พรพระนะครับ ก็ทำคลิปเรื่อยเปื่อยนะครับ คลิปตัดผมบ้างอะไรบ้างนะครับเรื่อยเปื่อยนะครับของแกนะครับ ตัดเลยครับตัดเลย ขอบคุณมากๆครับผม ตั้งแต่ทำคลิปมานะครับเพิ่งได้นะครับ มีพี่ท่านหนึ่งจะซื้อของมาส่งอยู่นะครับมาให้อยู่แต่ว่า ได้ปฏิเสธเขาไปนะครับเพราะว่าเกรงใจนะครับ อันนี้ นี่ก็เพื่อน ส่งมาให้ก็เลยอ่ะเอาก็ได้ นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่หวังดีนะครับเพื่อนๆนะครับ ชวบชวบเอ้าเป็นอะไรเอ่ย เป็นกระปุกกระปุกครับต้องแกะดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่งมาให้ตั้งสองกระปุกแน่ขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะแกะดูอีกทีนะครับ เปิดให้ดูครับ ตัดตึกๆเลยเนาะได้ง่ายดีนะครับ ว้าว ฝามันจะแง้มนิดนึงครับแสดงว่าโดนอัดมานะครับโดนบีบอัดมา โอเค น่าจะเป็น ปลาร้าบองนะครับปลาร้าสับนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเป็นปลาร้าสับนะครับ ปลาร้าบองครับสองสองกระปุกครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่พรพระมากๆเลยครับส่งปลาร้าสับมาให้สองกล่องนะครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆฝากช่องพรพระคือ Channel ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวจะลองเอาไปกินดูนะครับ สวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบกินให้ดูนะครับเพื่อนๆจิ้มคำโตๆเลยนะครับ จะลองกินปลาร้าสับของพี่พรพระให้ดูนะครับ อื้อหือ ผมว่าต้องสับตะไคร้ใส่อีกหน่อยหนึ่งครับ มะม่วงเปรี้ยวมาก ต้องสับตะไคร้ใส่อีกหน่อยครับ